ท่องเที่ยวสวนผลไม้แดนดินภูเขาไฟศรีสะเกษคึกคัก เปิดสวนให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศเข้าเยี่ยมชมการเก็บเกี่ยวผลผลิตภายในสวน นอกจากทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษที่ขึ้นชื่อแล้ว ยังมีเงาะที่นักท่องเที่ยวนิยมมาลองลิ้มชิมรสสดๆจากต้น ซึ่งเพาะปลูกแบบอินทรีย์ นายสุพิชัย ลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าที่สวนเงาะบ้านซำตะโรหมู่ที่ 7 ตำบลตระกาศอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษบรรยากาศการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเป็นไปอย่างคึกคัก นักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างประเทศเดินทางมาเยี่ยมชมกันอย่างต่อเนื่อง หลังเกษตรกรเปิดสวนให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าเยี่ยมชมการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ซึ่งก็ได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่อง นักท่องเที่ยวที่ได้มีโอกาสเข้าเยี่ยมชมการเก็บเกี่ยวผลผลิตเงาะถึงสวนวันนี้ ได้เก็บผลเงาะเองและได้ชิมผลเงาะสดๆจากต้น จากแหล่งผลิตผลไม้ขึ้นชื่อของประเทศ บนดินแดนภูเขาไฟของจังหวัดศรีสะเกษโดยนายอีวานอายุ 40 ปี นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเปิดเผยว่า วันนี้ตนได้เดินทางมากับเพื่อนชาวไทย ได้พามาเที่ยวชมสวนผลไม้ มาเก็บเงาะสดๆจากต้นด้วย เพราะว่าเพื่อนเล่าให้ฟังว่าประเทศไทยปลูกผลไม้มากมาย ที่อร่อยและมีชื่อเสียงดังไปทั่วโลก ตนชื่นชอบการรับประทานผลไม้ไทยมาก และวันนี้ก็ได้มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดศรีสะเกษได้ชิมเงาะของสวนที่นี่ซึ่งมีรสชาติหวานชื่นใจ อร่อยเหมือนองุ่นรัสเซีย ทางด้านนางสาวประกายดาวศีลให้อยู่สุขอายุ 50 ปี เจ้าของสวนเงาะบ้านสามตะโรหมู่ที่ 7 ตำบลตระกาศอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า สวนของตนเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีใดๆ ปลูกมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่สมัยตนยังเป็นวัยรุ่น ซึ่งต้นเงาะนี้มีอายุ 35 ปีแล้ว ตนมาดูแลต่อแต่ก็ยังให้ผลผลิตที่ดีมีรสชาติดีเช่นเดิม ปลูกบนพื้นที่ 4 ไร่ โดยราคาเงาะปีนี้ถือว่าดีกว่าปีที่ผ่านมา แม้จะได้รับผลกระทบจากภัยแล้งและอากาศร้อนจัดเมื่อห้วงที่ผ่านมาทำให้ผลผลิตลดลงบ้าง แต่ราคาขายส่งก็ยังขยับจากกิโลกรัมละ 28 บาทเป็น 30 บาท โดยในปีนี้ทางสวนจำหน่ายปลีกอยู่ที่กิโลกรัมละ 40 บาท และจำหน่ายราคาส่งที่กิโลกรัมละ 30 บาท ซึ่งในการจำหน่ายก็จะแยกคัดผลที่สวยๆสดๆ ไม่มีร่องรอยแมลงหรือราใดๆ ให้กับลูกค้า ส่วนตนนั้นเน้นทำเกษตรแบบอินทรีย์ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆ จึงจะมีบ้างที่จะพบรอยราจุดดำบนผิวเปลือก แต่ทางสวนก็จะคัดออกส่งจำหน่ายแต่ผลพวงที่ดีและสวยๆเท่านั้น ซึ่งในปีนี้นักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจและเยี่ยมชมสวน ซื้อและชิมอย่างต่อเนื่อง ทิตาลีทิพย์ทวีสุขภาพข่าว สุพิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน